สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม สวัสดี พี่น้องเกษตรกรทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมบ่าวเตครับเพื่อนๆครับ มาอัปเดตแปลงข้าวโพดให้ชมครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆจำแปลงข้าวโพด ล่าสุดที่ผมอัปเดตให้ชมได้ไหมครับ ตอนนี้ออกดอกหัว 80% แล้วครับเพื่อนๆครับ กำลังให้น้ำอยู่นะครับเพื่อนๆครับ ก็เริ่มมีฝักขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวจะให้ชมนะครับนี่ครับ M26 เอาเรื่องอยู่นะครับ ต้นสวยฝักยาวนะครับ ฝักใหญ่นะครับ อันนี้ไม่ได้อะไรนะครับผมก็ให้ภาพบรรยายช่วยแล้วกันครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับผม ปุ๋ยรอบ2ที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ4600บวก15 3ตัวนะครับผมอันนี้สูตรใครสูตรมันนะครับ สูตรผมก็แบบนี้ <laughs> เนี่ยครับ ออกดอกประมาณ 80% แล้วครับเพื่อนๆครับ บ่าวเตแนะนำนิดนึงครับเพื่อนๆครับช่วงข้าวโพดออกดอกห้ามน้ำ ห้ามดินแห้งนะครับเพื่อนๆครับ ให้มีความชุ่มชื้นนะครับ จนกว่าข้าวโพดจะออกดอกหมดนะครับผม ก็สวยงามครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ให้น้ำอยู่นะครับ ตรงนู้นยิ่งงามมากเลยครับเพื่อนๆตรงที่ท่อวางอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้60วันแล้วครับเพื่อนๆครับ ก็สวยงามครับ สูตรปุ๋ยก็บอกไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่องสายพันธุ์แล้วก็ วิธีการปลูกอะไรเนี่ยก็เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจแล้วก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ เป็นข้าวโพดฤดูแล้งนะครับเพื่อนๆครับต้นจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเคครับเพื่อนๆครับไม่ได้เน้นต้นครับเน้นที่ผลผลิตครับ เวลาไปขายเถ้าแก่ไม่ได้ถามว่าต้นสูงหรือเปล่านะครับเขาจะถามว่า หมดหรือยังเนาะ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมเพื่อนๆสนใจ อยากรู้อยากทราบอะไรเกี่ยวกับปุ๋ยหรือว่าวิธีการปลูกนู่นนี่นั่นระยะห่างอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวบ่าวเตจะเข้ามาตอบให้นะครับผมสู้ๆครับผม